ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้
ครับ
เป็นร้านของหลานของคุณเอกชัยศรีวิชัยเลยนะครับ
โอมาทัดนากะไรแม่มา
โอ้
โอมาทัดนา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องถ้าเอกชัยร้องนี้มันตายไปตั้งนานแล้วครับ
มีตัวอย่างมี
ผมไม่ได้ไม่ได้มีเกิดมาเลย
มีตัวอย่างถูกต้องไหม
มีตัวอย่างที่ถูกต้องที่ดีครับเชิญครับ
เสียงมันคนต้องเป็นคนใต้ก่อนนี้
นี่อ่ะ
อ๋อ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา
โอ้มีสั่นหน้าด้วย
เออ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในสนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ขยับ
ไอ้ยะ
ขยับขยับขยับ
ไอ้ยะ
เออ
เขามาไหวไหวอ่ะ
โอ้โห
อ๋อมีเสียงใต้ด้วย
นี่มันต้องอย่างนี้
คุณเห็นหรือยัง
โอมาธนากะไรแม่
เออที่เดิมอยู่ที่เดิม
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
ไม่มาไม่มีใครมาถ้าร้องแบบนี้ไม่มีใครมาท่านผู้ชมครับแล้วก็ทำร้านชื่อร้านเอกอร่อย
ครับ
ครับ
นะฮะแน่นอนฮะสไตล์ก็ต้องเป็นสไตล์ใต้อย่างแน่นอนสิ่งที่มาสอนในวันนี้เขาเรียกว่า
แน่นอน
ผัดหมี่นคร
อืม
นครนะนครมีผัดหมี่นะท่านผู้ชมแต่เป็นแบบของของนครจริงๆนะ
ก็คือเป็นใต้เลย
ใต้เลยใต้จริงๆคนนี้ก็ใต้เลยเดี๋ยวดูเอาเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอัจจิมาดาวนอกจากร้านเอกอร่อยครับ
คุณลูน่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาครับเขาตื่นเต้นครับผม
ลูน่าเนี่ยไปออกยกทัพกับเรามาหลายทัพแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีเห็นผมไม่รู้เป็นไรนะพอเห็นผมนี่จะเป็นลมทุกที
ใช่
ครับผม
ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวอาไม่เคยดูเลยอาเคยดูหนูเหรอไม่เคยเลยด้วย
ไม่เคยค่ะ
เออแต่อาเคยดูคนอื่นใช่ไหม
ครับ
เคยเห็นใช่ไหมโอ้เลยตกใจไม่น่าเชื่อเลยฉันไม่ได้ดูอะไรเธออ๋อไม่เกี่ยว
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับผม
เนี่ยครับกำลัง
ไม่เกี่ยว
คนละอันคนละอัน
ก็อยู่
อ๋อเหรอฮะกำลังเลย
โอ้ยแค่นี้เขาก็ยืนลำบากเลยครับ
อ๋อเลยครับก็ลำบากแล้วนะครับ
มา
จริงๆแล้ว ลูน่าเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราช
น้องเป็นคนนครเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นคนนครค่ะ
และเอกอะเอกจริงเป็นคนจังหวัดอะไร
ลุงก็เป็นคนนครค่ะ
นครนะคะอยู่นครเหมือนกันแล้วตอนนี้ทำไมไม่มาไม่ถามมันหน่อยนะว่าไม่คิดจะมาหาเราบ้างเลยหรือไงตอบว่าไงเขาตอบว่าไง
จะมาค่ะ แต่พอดีว่าลุงมีถ่าย
จะ
อ่านข่าวค่ะ
ถ่ายอ่านข่าว
ใช่ค่ะ
ครับ
ลุงถ่ายอ่านข่าวคืออะไร
เพิ่งมีตอนนี้เลยครับ
มีงานมีงาน
มีงานมีงาน
มีงานต้องอ่านข่าวทุกวัน
เขาเป็นคนอ่านข่าวเหรอ
เดี๋ยวนี้ไปเป็นพิธีกรอ่านข่าวแล้ว
แล้วทุกวันเลย
เกือบทุกวันนะพี่เอกชัยศรีวิชัยอ่ะ
จะโอ้เลยโอ้เลยไม่ได้มาดิใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลยส่งตัวแทนมาแทน
ส่งตัวแทนมาแทน
น้องพูดใต้เหมือนเป็นคนนครเลย
โอ้ผมก็คนนครเหมือนกัน
เออนครศรีธรรมราช
นครสวรรค์
เอ้ย
เฮ้ย
เงียบ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้เวลาที่ทำก็จริงๆเนี่ยในยุคซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะพยายามพูดถึงเรื่องของ เมนูที่
รสชาติที่หายไป
หายไป
รสชาติที่หายไป มันมันมันดีจริงๆนะฮะผมชมจริงๆนะฮะเพราะว่า
ครับ
มันทำให้โครงการอาหารก็สร้างความตื่นเต้นขึ้นมามากมาย
ครับ
ใช่ครับ
เวลาเรานึกถึงผัดหมี่พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกถึงคำเดียวเลยนะฮะ เส้นจันทร์เส้นจันทร์
ตะวันออก
อ่า
จากจันทบุรีตลอดแต่จริง
ภาคตะวันออก ครับ
ๆ ไม่ใช่ในหลาย ๆ จังหวัดมีของตัวเอง ผัดโคราชก็มี
ก็มี
อ๋อเออใช่ใช่
แล้วที่ออกกับเรา
ผัดหมี่นครปฐมก็มี
นครปฐมก็มีนะครับ
อ่า
แต่อันนี้มันเป็นแบบของนคร นี่เป็นผัดหมี่แท้ๆเลยใช่ไหมลูก
แท้ๆค่ะ
แท้
จะมีเฉพาะงานเดือนสิบ
ๆนี่
อ๋อ
ช่วงชักพระอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ถูก
บุญเดือนสิบ
บุญเดือนสิบค่ะ เป็นงานเอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับบุญเดือนสิบ
อ๋ออันนี้อันนี้สุราษฎร์โทษโทษ
ไม่ไม่คนใต้เขาจะมีบุญเดือนสิบเลย
อ๋อบุญหนึ่งสิบ
งานจิงเป้อะค่ะ ถ้าเรียกง่ายๆ
งานชิงเปรต
อ๋อหันมามองหน้าด้วยงานจริงเปรต
งานชิงเปรตใช่ ใช่ใช่ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมครับ คืองานอะไรงานชิงเปรต นี่ฮะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วจริง ๆ แล้วคือไม่ได้ทำตลอดเวลาจะทำ
ฮะ
ใช่
เฉพาะเทศกาลนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมาออกครัวคุณต๋อยก็เลยเอาเมนูนี้มา
อันนี้ขายได้ทั่วเลยขายได้ทั่วคนกินแล้วเป็นไงเขาชอบกันไหม
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
เนาะ
เขาบอกว่ามันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแบบภาคกลางก็จะแบบมีความเผ็ดๆหน่อย
ไม่เหมือนเลย
ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
เหรอ
แต่นี้มันไม่เหมือนเลยยังไงเรามาดูพร้อมๆกันมาเอกอร่อยอยู่กับครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับใช่
มันเป็นเอกลักษณ์
ครับ
ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเรามาดูกันที่ว่าคำว่าอร่อยจริงๆมันอร่อยยังไงผัดหมี่นครจากเอกอร่อย นี่นี่ที่ไหนเนี่ยถ่าย
บ้านพี่เอก
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันรู้เลยจำได้เลยนะ
เห็นบ้านพี่เอกหนูไปนอนอยู่
ผม ผมจะถามสักหน่อยว่าที่ไหนนะครับว่าเขาสวยมากนะครับอ่ะพี่แข้ง
ก็จะ จะเอาพริกแห้งหกร้อยกรัมอะค่ะมาแช่น้ำแล้วก็มาปั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้หอมแดง
ครับ
อ่าประมาณครึ่งกิโลค่ะ
ครับ
มาปั่น
ครับ
แล้วก็พอปั่นกันเสร็จก็จะเอามาใส่น้ำปั่นลงไปนิดนึง
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็
ปั่นต่อ
เดี๋ยวปั่นต่อ แล้วก็เอาหัวกะทิลงไปเคี่ยวในกระทะค่ะ
ครับ
ให้แตกมันให้หอม แล้วเอาพริกแกงที่เราปั่นลงไปเอามาใส่ในกระทะเคี่ยวต่อค่ะ
ครับผมคือต้องให้แตกมันให้หอมซะก่อนแล้วก็เอาพริกแกงที่เรากี้ปั่นมาใส่ต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับมาเคี่ยวต่อ นี่นะครับ
แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆโดยใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ
นี่ ครับ
เคี่ยวจนละลายให้หอมแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลค่ะ
ครับผม ครับ เห็นไหมฮะนี่บอกหมดเกลี้ยงเลย
แล้วก็ใช้น้ำ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกสองร้อยกรัมค่ะ
สองร้อยกรัม
น้ำปลาสองร้อยกรัมค่ะ
น้ำปลาเท่ากันเลยสองร้อยกรัมเหมือนกัน
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวจนครบสองชั่วโมง
ครับ เคี่ยวจนครบสองชั่วโมงนะครับไฟอ่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือลงไปตัดหน่อยนะครับเคี่ยวให้งวดลงไปนะสองชั่วโมงมันจะงวดลงไปในที่สุดเราก็เลยจะได้น้ำมาแล้วนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ทำแล้วเอาหัวกะทิ
เอาน้ำหัวกะทิลงมาเคี่ยว
ครับ
แล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราทำซอสไว้แล้วค่ะลงมาใส่
ซอส อ่า
แล้วก็เราจะเอา กุ้งค่ะลงมาผัด
เนี่ยผมชอบตรงนี้มากกุ้งใช่ไหมกุ้งสดๆเลยเนี่ยนะฮะ
ให้ ใช่ค่ะกุ้งสดๆค่ะ เอาลงมาผัด
พร้อมเปลือกเลยนะฮะ
พร้อมเปลือกค่ะ
อย่างนี้เลยผัดไปผัดไปไป
ผัดจนให้มันน้ำเข้าตัวกุ้ง
ให้มันเข้าไปในตัวกุ้งท่านผู้ชม
แล้วก็นำมาพักค่ะ
อ่าพูดง่ายๆพอกุ้งสุกแล้วนะเอามาพักอันนี้เอาหัวกะทิอีกใส่ลงไปในกระทะนั่นแหละถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมนะใส่อย่างนี้เลยนี่เอาน้ำซอสใส่ไปเหมือนเดิมทุกอย่างอย่างนี้ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็เส้นสองร้อยกรัมค่ะ
แต่คราวนี้เป็นเส้นไงเส้นสองร้อยกรัมลวกน้ำมาก่อนนะ
แช่แช่น้ำก่อนค่ะ
แช่น้ำมาก่อนนะ
แล้วก็มาผัด
แล้วก็มาผัดเนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นเปียกๆอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้จัดผักให้เรียบร้อยแล้วจัดจานให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเอากุ้งน้ำซอสที่ว่านี้โปะหน้า
มา ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยเรียบร้อย แล้วก็ขาดไม่ได้คือใบกุ้ยช่ายขาดไม่ได้
ใบกุ้ยกุ้ยช่าย
แล้วนี่คือผัดหมี่นครครับ หัวกะทินี่ต้องเคี่ยวจนแตกมันนะท่านผู้ชมให้มันมีความหอมนั่นคือใส่พริกแกงลงไปไม่ใช่ใส่ไปก่อนนะต้องเคี่ยวจนหอมก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วถึงจะใส่แล้วมันจะเข้ากันได้ดีนะฮะผัดเส้นนี่ต้องผัดให้นิ่มไหม
พริกแกงลงไป ให้นิ่มค่ะ
ให้นิ่มนะให้เข้ากับน้ำซอสให้ได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เคียงผักสดนะฮะผักสดนี่คือแล้วแต่ละแล้วแต่ฤดูกาลที่จะมีแต่ตอนนั้นนะพอเป็นเดือนที่เราทำเดือนสิบประมาณมะม่วงมันมีแล้วไหม
มีค่ะ
มันนะมันเริ่มออกนะมะม่วงไม่มันจริงๆมันไม่ได้ออกมันออกอีกเดือนนึงแต่ว่ามัน เราต้องการมะม่วงเปรี้ยวนะ
ใช่ค่ะ
มันมี
เพราะฉะนั้น
เอามาตัดรส
มะม่วงสามฤดูอ่ะ
เออสามรสมันกินได้ทั้งทั้งทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้วนะครับลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับ เวลาเราทำอย่างนี้จริงๆอ่ะเอกเคยขอให้เราทำให้กินบ้างไหม
ทำค่ะ
แล้วเวลาอร่อยไม่อร่อยมีชมไหมมีพูดอะไรไหมพูดยังไงพูดยังไง
มีชมค่ะก็ ก็จะบอกว่าให้สมมติถ้าช่วงแรกๆค่ะก็จะทำไปให้ลุงชิมก่อน
อ่า
ลุงก็บอกให้ปรับนิดนึงอันใส่นี่นิดนึง
เวลาพูดกับเราใจดีไหม
ใจดีค่ะ
ใจดีนะ
ใช่ค่ะ
ไหนลุงลุงครับไม่ทราบอร่อยหรือเปล่าครับลุงลุงลุงเอก
มันร้อยอยู่แล้ว
อ๋อร้อยแรง
พี่เอกเวลาเขาพูดกันไปออกทางเยอะ
ใช่ร้อยแรง
ร้อยแรงร้อยอย่างแรง
เออ
พี่เอกเขาแบบว่าเป็นคนคนใต้เป็นคนจริงใจอยู่แล้วแล้วเวลาพูดพี่เอกเขาจะแบบว่า
ใช่
มันต้องพันนี้
เออใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่
ใช่ค่ะ
อืมมันต้องพันนี้
ป่ะใช่ นี่มีหลานมาด้วยอีกสองคนนะคะนั่นก็หลานเหมือนกันนะฮะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้อีกสองคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะรอนิดนึงอ่ะบัดดีใหม่ครับก็เพิ่งตัดไปอ่ะบัดดีนะครับโอเคครับนั่นก็หลานใช่ไหม
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
หลานของเอกเหมือนกันนะครับดูไหมเอกดูไหม
ไม่ครับ
ไม่ดูนะเราอะดูไม่ดู
ใช่ครับ ไม่ไม่ดุค่ะไม่ดุ
ไม่ดูนะครับเราคนจังหวัดอะไร
นครค่ะ
นคร
นครครับ
นครเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือผัดหมี่นครแท้ๆ
แท้ๆ
เป็นไงกินแล้ว
อร่อยมันจะเป็นมันจะเป็น
อืม ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน
คือมัน
แต่จะมีความเผ็ด
คือหน้าตามันจะเหมือนของผัดตอนออกนะแต่รสชาติไม่ใช่เลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวจังหวะสุดท้ายที่มีน้ำ
ดีอ่ะ
ใช่
ซอสกับเส้นอ่ะทั้งหมดอ่ะซอสอันนั้นน่ะที่เขาผัดกับกะทิอะครับมันดูดเข้าไปอยู่ในเส้นหมดเลยมันจะมีความหอมมีความมันของมันแล้วก็มีความเผ็ด นิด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 จิบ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 
อือหือ
เอาจริงๆหนูอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผัดหมี่นครเนี่ยอย่างที่อย่างที่คุณ ลูน่าบอกว่ามันเป็นของ เขาเรียกว่าทำเฉพาะบุญเดือนสิบ
ครับ
แล้วหนูเนี่ยต้องบอกตรงว่าสมัยก่อนเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนูเคยมีอัลบั้มและหนูก็ร้องเพลงเจ๋าจ๋าแล้วก็หนูเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนนคร
ครับ
ถามพี่เอกได้พี่เอกกระชัยศรีวิชัยนี่เป็นพี่ชายสุดที่รักของหนูเลยแต่ไม่ได้เจอกันนานมากเดี๋ยวจะไปหาพี่เอกนะครับ
ไม่ต้องไป
ทำไมอาหนูจะไปว่ายน้ำที่บ้านเขา
ให้เขาไป ไม่ใช่เขารู้ว่าไปยืมตังค์
<laughs> คุณผู้ชมครับ ผัดหมี่นครบอกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์ที่เป็นเอกอุของคนใต้ มันอาจจะมีรสชาติคล้ายๆกับที่อื่นแต่บอกเลยเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนเผ็ดอร่อยนุ่มนวลนะครับร้านเอกอร่อยกับเมนูผัดหมี่นครเมนูนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพเจอกันได้เป็นประจำรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีด้วยรู้นะนี่อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยแรงแรงแรงพี่นี่กินแล้วพี่มันคืนเลย
อ่าลูน่าบอกว่าจากจากจากปกติได้ยินปกติตอนนี้จะเป็นรำคาญแล้วค่ะ
เออ
อันนี้แกงอะไร
อันนี้แกงเหลืองปลากระพงค่ะยอดมะพร้าว
แกงเหนือป่ะ
อันนี้แกงคั่วกระดูกหมู
นี่
อ๋อ
แล้วก็มีแกงไตปลา
นี่เวลาเราขายขายอย่างนี้จริงๆแล้วก็มาเดี๋ยวทางด้านนี้
ใช่ค่ะ จะใหญ่กว่านี้นิดนึง
นี่คือเออใหญ่กว่าดิ
น้ำพริก
ใช่ อันนี้กุ้งเสียบค่ะ
กุ้งเสียบ
ไตปลาแห้ง
ไตปลาค่ะ แล้วก็อันนี้ไตปลาแห้ง
แล้ว
ไตปลาแห้ง
อืมคิดดูดิ ท่านผู้ชมไปได้เลยฮะเพราะมันของจริงของแท้ฮะ ใครรู้จักเอกชัยศรีวิชัยอยู่แล้วเขาเขาไม่ได้ว่าให้มาโปรโมทอย่าเข้าใจผิดนะฮะนี่เขาไม่รู้เรื่องเลยที่พูดถึงเขานะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญนี่มันหลานจริงๆนะครับไม่ใช่หลานปลอมแล้วจริงๆเลยเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเป็นคน ค่อนข้างเป็นคนที่มีน้ำมีน้ำใจอ่ะเออมีน้ำใจจริงใจพูดไปแบบอะไรก็จริงจังจริงใจอะนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาบอกว่าผ่านมันก็ผ่านพวกผมกินก็บอกว่าผ่าน
จริงใจพี่พี่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ขอบคุณคุณอัจจิมา
อร่อยครับ
ขอบคุณเอกอร่อย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดที่คุณอ้อถืออยู่นี่เป็นของแบบ
คือสำเร็จเลยอ่ะหมายถึงว่าเอาไปผัดได้เลยใช่ไหมคุณรู้นะ
พริกแกงใต้
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเอาอันนี้ลงไปผัดแล้วผมก็เอาเส้นใส่เลยแล้วผมก็ผัดผัดแล้วก็กินมันรสนี้เลย
ใช่ค่ะรสเดียวกัน
ไอ้ยา
ไหนอะวันวันวันนี้อะไหนลองเบออ๋อ
เบิงมีเบิงเมื่อกี้จะบอกเบิง
จะบอกเบิ่งขอแลตะ ดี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 
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าของมันอร่อยขนาดไหนเชื่อไหมฮะ
อร่อยมาก
นี่ยังไม่ได้จับพอจับปุ๊บมันจะมีความรู้สึกเลยนะครับถ้าไม่เชื่อใช่ไหม
ฮะ
อร่อยมาก
เออ
โอเค
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดถ้าจะพบกับพวกเธอพบกันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ฮะ
นะครับหรืออย่างอื่นเราก็จะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาไม่เอา
เอาค่ะ
เอานะจะได้ขายของได้นะ
ใช้ใช้เราจะได้ขายของได้เลย
ได้นะ อืมลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ